สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวลาวก็พามากินตำผลไม้นะคะ ทุกคน ตำผลไม้ก็คือตำรวมมิตรทุกอย่างตามใจที่เราต้องการจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ มีหลายๆ อย่าง มาค่ะพี่น้อง ขอถ่ายรูปค่ะ <laughs> ปากแดงมากเลย พอดีปากซีดก็เลยไปเติมลิปสติกนิดนึงค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะมากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวลาวขอเปิดพัดลมนำค่ะ มื้อนี้ก็กินอยู่ในครัวคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มีไข่ปลา ไข่ปลาอะไร <laughs> ไข่ปลาอิหยังบ่จักคือกันจ้ะพี่น้อง มันเป็นไข่ปลาเรียวเซียวอิหยังสักอย่างนี่แหละจ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าสาวลาวเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า อันนี้จ้ะพี่น้อง ไข่แบบเนี้ย แต่พอดีสาวลาวคลุกเคล้าให้ผสมกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีปลาหมึก มีไส้ตัน แล้วก็มีสตรอเบอรี่ องุ่น มีมะม่วง แล้วก็มีฝรั่งจ้ะพี่น้อง มีหลายๆ อย่างนะ ผสมกันเลยค่ะพี่น้อง คิดอยากนะคะพี่น้องทุกคน เบื่อแล้ว กินตำบักหุ่งก็เบื่อแล้วจ้ะ เลยแบบมาลองกินตำหมากไม้เนาะพี่น้อง สาวลาวเอิ้นว่าหมากไม้เนาะ บ้านภาษาลาว แต่ว่าที่ไทยเขาเรียกว่าตำผลไม้ค่ะ แต่ที่ลาวอะเขาเรียกว่าตำหมากไม้รวมมิตรจ้ะพี่น้อง ผักเขาก็มีผักกาดอันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีผักหอมจ้ะพี่น้อง มา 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 มากินข้าว มากินตำผลไม้นำเดียวค่ะ ปากแดง <laughs> แซ่บค่ะ สตรอเบอรี่ลูกน่ารักมากเลย มาเด้อค่ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินก็มากินตำส้มนำเดียวเด้อจ้ะ สาวลาวก็เว้าบ่เก่งหรอกจ้ะ มีชมพู่นำจ้ะพี่น้อง มีมะม่วง มีชมพู่ มีฝรั่ง มีองุ่น มีสตรอเบอรี่ มีไส้ตัน ปลาหมึก ปูอัด ไข่ปลาเรียวเซียว ปลาหมึกจ้ะ ไส้ตันจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะค่ะพี่น้อง มะม่วง เห็นบ่คะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง บ่มีคาวเลยเด้อพี่น้อง เวลาสาวลาวลวกอะ ใส่ข่าตะไคร้ก่อน ต้มให้น้ำมันประมาณ 5-10 นาทีก่อนนะคะ ให้น้ำสมุนไพรออก แล้วก็ค่อยเอาไข่ปลาเนี่ยลงไปค่ะ เนี่ย มันจะดับกลิ่นคาวอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ลูกองุ่นน่ะ จะใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เขาลูกเล็ก แต่อร่อย กรุบๆ ค่ะ องุ่นมีเม็ดนิดนึง ขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้อง คำใหญ่ๆ ไส้ตันแล้วก็ไข่ปลาจ้ะพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันดีอะค่ะ พอดีแบบหนึบๆ หน่อยๆ อะจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือจ้ะ สตรอเบอรี่ค่ะ อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม และก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวลาไปก่อนจ้า ฝาก คือดูสีสันอาจจะบ่ค่อยเผ็ดเลยจ้ะพี่น้อง พอดีสาวลาวใส่พริกขี้หนูนำจ้ะพี่น้อง ก็เลยแบบค่อนข้างจะเผ็ดนะจ๊ะพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ